เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับช่อง LPY Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เนาะ มาแปลกนะครับ ว่าทำไมมันเป็นแบบจอดำๆนะครับทุกคน คือโทรศัพท์ท่านผู้ชมไม่ได้เป็นอะไรนะ ก็คือ อันนี้ผมตัดในมือถือเอาเลยนะ ผมไม่ค่อยถนัดซะด้วย ก็วันนี้ครับก็คือ ผมจะมีข่าวมาแจ้งว่าคอมที่ใช้ ตัดต่อแล้วก็ใช้ในการทำคลิปของผมนะครับ มีปัญหาแบบดับแล้วก็เปิดไม่ได้เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิป สักสัปดาห์2สัปดาห์นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนก็ไปดูช่องอื่นกันได้เนาะ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิป cast เกมต่างๆในมือถือแทนนะครับ ก็อย่าโกรธกันเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมอาจจะทำคลิป cast Minecraft PE หรืออาจจะ cast PUBG หรืออาจจะ Sausage Man อะไรอย่างนั้นนะครับ พวกเกมในคอมก็ยังทำไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย